ไปดูที่ประชาธิปัตย์กันบ้างดีกว่าอ้าวประชาธิปัตย์มีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้างนะครับ คุณเทพไทยเสนพงศ์โฆษกประจำตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้พูดถึงการที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรโฟนอินเข้ามาในงานทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเองเคราะห์มันหนาต้องสะเดาะเยอะหน่อยใช่ไหม โฟนอินเข้ามาที่เชียงใหม่ว่า คิดมีนัยยะทางการเมือง เนื่องจากถ้าหากแก้รัฐธรรมนูญผ่าน3วาระก็ให้อาจทำให้สสเพื่อไทยย้ายออกจากพรรคไปครึ่งหนึ่งเลย ทำให้พันตำรวจโททักษิณเนี่ยก็เลยออกมารีบโฟนอินเข้ามา เพื่อสกัดไม่ให้สสในพรรคเคลื่อนไหวโอ้น่าสงสาร
นายเทพไทยนะคะก็ยืนยันอีกว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ยุบสภาหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างแน่นอนนะคะหากพรรคเพื่อไทยมีข้อมูลก็ขอให้เร่งยื่นญัตติอภิปรายโดยเร็วนะคะแล้วก็ย้ำว่าเป็นไปไม่ได้ที่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยนั้น จะมีการจับมือกันร่วมงานกันทางการเมืองนะคะตามที่แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบางคนออกมาระบุเนื่องจากทั้งสองพรรคมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันอย่างมากค่ะ
นายเทพไทยยังพูดถึงพิธีสะเดาะเคราะห์ให้พันตำรวจโททักษิณด้วยว่า คงไม่สามารถล้างบาปให้ตัวเองได้
แล้วยังพูดถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยออกมาให้ข่าวนะคะว่าจะมีการปฏิวัติอย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องนี้นายเทพไทยก็บอกว่าเป็นเพียงการจินตนาการทั้งที่ยังไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดการปฏิวัติขึ้นนะคะ ส่วนผู้นำเหล่าทัพค่ะก็มีท่าทีที่ชัดเจนว่าไม่มีใครคิดจะก่อปฏิวัตินะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีผลสำรวจพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อว่าจะมีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นจึงไม่ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็คงยังไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ ปฏิวัติเกิดขึ้นอยู่นะคะ